สู้เขา
เออทำไม
พร้อมสอบหรือเปล่า เอาโทษโทษ
เออทำไมอันเนี้ยเป็นหนึ่งศูนย์แปดอ่ะ
เขาแก้คือแบบมันเจอข้อมูลที่เป็นเท็จแล้วก็
อ๋ออันนี้คืออันนี้อันนี้คือก่อนแก้เหรอ อ๋อ
เราจะกดเครื่องคิดเลขเยอะอยู่ เตรียมตัวนะ
พร้อมสอบ ฮ่าลืมเสื้อ โอ้ my god
เช้าที่สดใส
พร้อมสอบไหมไม่รู้แต่ว่า ต้องสอบ
สิบสี่ข้อเดมมิ่ง
ทุกคนมีพระ ทุกคนมีพระ สอบเสร็จแล้ว นี่คือโฉมหน้าอาจารย์ออกกล้องไหม เอา โอเค โอเค ไม่ออกก็ได้ โอเค โอเค ไม่ออกก็ได้ <laughs> นี่คือโฉมหน้าอาจารย์ที่จะฆ่าพวกเราในวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวรู้กันฮะเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กัน
เย้ แล้วก็คือเรากำลังจะกลับหอ กลับไปนอน เพื่อมาเจอนรกในวันพรุ่งนี้
เนี่ยเริ่มชินละปีสาม
<laughs>
เดี๋ยวก็ชิน
มาดูกันว่าพรุ่งนี้จันพีชกับจันเม่นจะฆ่าเราหรือเปล่า
ใช่ แต่พรุ่งนี้มันดีกว่าวันนี้แน่นอนเว้ยพรุ่งนี้มันมี choice
ช้อยล้วน
ถ้าเรากาข้อหนึ่งหมดเราก็จะได้ยี่สิบห้าเต็มร้อย
ร้อยข้อ ไม่มือเขาบอกเขาสุ่มช้อย มีโอกาสที่จะแบบกอไก่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ก็ยิ่งดีแปลว่าจะมีหนึ่ง choice ที่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเรา
<laughs> แต่เขามึงต้องเดาให้ถูกว่าช้อยไหน
ถ้า ถ้าเราดวงดีมากพอ เราก็จะได้เกินยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่
สู้อะ สู้ชีวิตสุดๆ ไม่อ่านแล้วพึ่งดวง สวัสดีคนรู้จักหนึ่งคน <laughs> ไปเดี๋ยวเจอกันที่หอ เดี๋ยวแยกย้ายกับพบละ เจอกันพรุ่งนี้มึง บ๊ายบาย โอเคก็คือตอนนี้กลับมาถึงห้องแล้วเรียบร้อยเนาะก็ เมื่อกี้นั่งรถปอมาใช่ปะจริงๆมันต้องมาส่งถึงประมาณแบบ เอ่อตรงหนึ่งนมวัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกมันหมดระยะที่ไอเฮาส์ก็ต้องเดินจากไอเฮาส์อ่ะมาถึงหอร้อนมากเหนื่อยมากตอนนี้แบบเปียกไปหมดเลยเออแต่ว่าก่อนอื่นกันได้คือจะมารีวิวข้อสอบก่อนวันนี้สอบเป็นวิชา คิว ซี คิว เอ็ม Material เนาะก็คือเป็นเกี่ยวกับการตรวจสอบคุณภาพอะไรอย่างงี้จะบอกว่าข้อสอบเป็นข้อเขียนหมดเลยทฤษฎีเยอะมากแล้วก็แบบยกตัวอย่างยกตัวอย่างอะไรอย่างนั้น เขียนเยอะมากกระดาษที่ใช้เขียนมันไม่ใช่กระดาษ เอ สี่ เนาะแต่ว่าเขียนไปประมาณแบบหกเจ็ดหน้าได้อะค่อนข้างมือหงิกกันเลยทีเดียวแล้วทีนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นการตรวจสอบใช่ป่ะมันก็จะเกี่ยวกับสถิติตรงนี้นั่น เลขแบบกดเครื่องคิดเลขมันมือมากคือกดแบบกดแล้วกดอีกอะได้ไม่ตรงสักรอบเลยแต่ว่าจนแบบ โอ้ช่างมันละกันเอาเป็นว่าถ้าวิธีทำมันถูกมันก็คือถูกนึกออกไหมอาจจะถูกไม่หมดแต่ว่า ก็หวังว่ามันจะถูก <laughs> ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วก็ไม่รู้ประมาณ เกือบบ่ายแล้วคิดว่าน่าจะบ่ายแล้วใช่เราก็จะ นอนก่อน แล้วก็ตื่นมาอ่านวิชาที่จะสอบวันพรุ่งนี้ที่คุยกับโคไปก็คือเม็ดแมทเนาะ นั่นแหละเดี๋ยวเจอกันขอไปนอนก่อน ก็ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมง หลับแซ่บมาก สุดๆไปเราจะมาอ่านหนังสือกันอ่านหนังสือได้แล้ว เริ่ม ว้าว เรียนไม่รู้เรื่องละ ใส่ผ้าออกมาด้วย ข้อช้อย ต้องทำได้ ไม่ได้ก็ต้องถูกละ ตอนนี้เราไปอยู่กับตัวตึงภาค
เป็นไง เขาบอกว่าเทอมนี้หย่อนมากขอร้องหย่อนแบบสุดๆไปเลย
หย่อนทั้งคู่อะไม่มีความตึงใดๆทั้งสิ้น
จริงคือแบบมันเลื่อนรับปริญญาที่จุฬาใช่ป่ะเออแล้วคราวนี้ก็แบบเหมือน feel ว่าแบบว่าแม่งก็เลื่อนสอบด้วยเว้ยเออพวกเราก็เลยต้องสอบเร็วกว่าเดิมแล้วคราวเนี้ย
หนึ่งอาทิตย์
อืมหนึ่งอาทิตย์ก็มีความหมายนะคะเด็กๆหนึ่งอาทิตย์ก็มีความหมาย
หนึ่งอาทิตย์คือตั้งเจ็ดวันเลยนะเจ็ดวัน
ใช่ เจ็ดวันนี่คือสามารถอ่านได้ประมาณห้าร้อยแปดสิบวิชา
เวอร์เวอร์เวอร์ อย่างน้อยมันก็ควรจะแม่นสักวิชา อันนี้ไม่แม่นอะไรเลย
ใช่แบบไม่มีวิชาไหนที่แบบโอ โอเคสักวิชา
ใช่ ซึ่งเรากำลังจะไปเจอวิชาถัดไป ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน
มาม่า
ไปเจอกันหน้าห้องสอบ พร้อมสอบหรือไม่ ไม่มีคำตอบ
เข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
เป็นไงบ้างคะสอบ สอบเสร็จแล้ว
ตุย
ในเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ฆ่าพวกเราได้แล้ว ไม่ต้องถึงสามชั่วโมง
จริงปวดคอมาก
จริง อ่านวน อืม ไอ้นี่ผิดด้วยแบบไล่ข้อผิดอะแบบว่า อะไรอะเหมือนกาผิดข้ออะแล้วก็ไล่ผิดแต่ดีนะแบบรู้ตัวทันแบบ
อ๋อ เออใช่ไม่งั้นแบบ
เออ ลบแบบมันอะ กลับไปไหนทำอะไรต่อ
ไปอ่านหนังสือต่อพรุ่งนี้สอบแคล
แต่พรุ่งนี้ไม่มีสอบก็เลยจะกลับไปนอนก่อน
เออดีดีเอาแรงเอาแรง
ไปชาร์จพลังแล้วค่อยตื่นมาอ่านไฟต่อ
เออ
ใช่ แล้วเจอกันที่หออันยอง คือตอนนี้ก็คือเราถึงหอแล้วในเวลาประมาณ
บ่ายสามครึ่ง
บ่ายสามครึ่งแต่ว่าออกจากห้องสอบประมาณบ่ายสองครึ่ง ใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมง รถป๊อปไม่ยอมออก
จริงเหรอ
ใช่ กูนั่งอยู่ในรถป๊อปอะยี่สิบนาทีอะกว่าเขาจะออกจากศาลาพระเกี้ยวอะ
แล้วก็ไปจอดรอตรงนั้นปะ
เออ ตรงไอเฮาส์ วันนี้ข้อสอบมีร้อยข้อ กูมั่นใจเจ็ดสิบเจ็ดข้อ
ก็เยอะนะ
เยอะ เยอะปะคิดว่าน่าจะเยอะในระดับหนึ่ง
เออ
แต่ว่ายังไม่ได้ออกมาเช็คคำตอบนะ เช็คแล้วกลัวเจ็บ <laughs> ก็เลยไม่เช็คดีกว่า ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตอุ้ยรู้ไหมคนที่ส่งคนแรกอะแบบคนแรกคนสองเนี่ย แล้วคือมันยังยังไม่มีคนส่งตามใช่ปะอาจารย์นั่งตรวจตรงนั้นเลยเว้ย
จริงเหรอแล้วก็บอกคะแนนเลยปะ
เออคือ ไม่บอกคือเขาไม่บอกเขาแบบอุบอิบแล้วก็แบบอาจารย์
อี
ตอนแรกกูก็จะส่งแล้ว แต่แบบอาจารย์ตรวจขนาดนั้นกูไม่ส่งก็ได้วะตรวจอีกรอบแล้วกัน ดูอีกรอบแล้วกัน แล้วแหละก็ พรุ่งนี้เราไม่มีสอบ แต่เมทของเรามีสอบ สู้ๆนะจ๊ะ
จะตุยแล้วค่ะ
ทำได้ ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปนอน ภาคค่ำเราจะใช้ชีวิตเราจะไม่อ่านหนังสือ
เหรอ
ไม่เป็นไปไม่ได้เราต้องอ่านต้องอ่านของวันศุกร์ก่อน
อ๋อ
แล้วพรุ่งนี้ค่อยอ่านของวันพฤหัส
โอเค
ไปเจอกันไปนอนก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีเช้าอันสดใสกับกูที่อายุยี่สิบเอ็ดแล้ว
เป็นประเด็น ดูจากความหน้ากูก็รู้ว่า
ไม่ได้พร้อม
ไม่ไหวแล้ว
วันนี้เรามาสอบวิชาอะไร วันนี้เรามาสอบ
อิเล็กอิง ไฟฟ้า
ซึ่งเรียนกับภาค
ไอ ซึ่งกูทำไฟไม่ได้เลยตั้งแต่ปีหนึ่งเป็นปีสาม
แล้วก็ยังจะทำไม่ได้ต่อไป
แล้วก็ทำไม่ได้ตลอดไปไอ้เหี้ย
จะเข้าห้องสอบในอีกสิบห้านาที
คัด
งงคันเร็วอะ
ตอนที่น่าจะส่ง
สอบเสร็จแล้ว หมายถึงว่า สามคนนั้นสอบเสร็จแล้วแต่เรายังเหลืออีกหนึ่งวิชา
ใช
เป็นไง่บ้าง
โอเคนะ แบบแบบโอเคอยู่
ไม่ต้องถามคนข้างหลังดีกว่าเป็นยังไงบ้าง
แบบว่า แบบว่าถ้าใครจะเข้าไปวัดจุฬาแล้วเรียนอิเล็กอิเล็กหนึ่งก็คือทำในแบบฝึกหัดได้ครบทุกข้อแล้วก็จะทำข้อสอบได้ครบทุกข้ออะ
ใช่
ใช่แต่แบบว่าเราก็ทำได้ไม่ครบเหมือนกันเพราะว่าเราแบบแอบเบลอร์ตอนอยู่ในห้องสอบ
แต่เดี๋ยว นี่เทบทสามเพราะว่าเรียนไม่ทัน
จริงคือคือแบบบทสามยากมากคือแบบคำถามละเอียดมากๆแต่ครูเขาก็คงพยายามหาหาอุ๊ยอันนี้แสงสวยเราสวย
ไม่เรียน ใช่
คือในห้องสอบเนี่ยน้องแบบเราอาจจะรู้สึกปากซีดได้เลยให้เอาลิปเข้าไปด้วยเพราะพี่เอาลิปเข้าไปทุกครั้งเลย งอน
แล้วก็ยาดมอย่าลืม
ใช่อย่าดม
เราไปไหนอะไปกินข้าว
ไปกินข้าว
ไปกินข้าว
กินข้าวกัน
เจอกันโรงอาหาร
บ๊ายบาย
ก็สวัสดีครับ หลังเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลังจากการสอบไปนะครับก็อยากจะขอโทษอาจารย์นะครับที่ไม่ตั้งใจเรียน ผมผมพยายามแล้วครับผมผมได้เท่านี้ ผมทำไม่ได้ ผมขอโทษครับอาจารย์
ถึงหอแล้ว รีวิวข้อสอบวันนี้ละกัน มีทั้งหมดหกข้อสี่บทก็คือบทสองกับบทสี่จะมีสองข้อ ใช่ ถามว่าเรียนทันไหมก็เรียนไม่ทัน ก็เลยเทบทสามไปเนาะเพราะว่าบทหนึ่งก็คือเรียนแต่แรกก็เราจะทำได้แม็กซ์สุดคือห้าข้อทีนี้ทำไปทำไปห้าข้อจริงแต่ว่า สองข้อสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่วในระดับหนึ่งคือวิธีทำมาทำได้เว้ยแต่ว่าอาจจะแทนค่าผิดหรือเปล่าไม่รู้พยายามให้มันได้เลขสวยๆออกมา เต็มสี่สิบห้าก็อาจจะได้สักประมาณสามสิบไหม คาดหวัง คาดหวังให้ได้สักสามสิบซึ่งไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่ก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเออพรุ่งนี้เรามีสอบตอนบ่าย อือฮึเป็นฟรีสองเนาะที่เราต้องมาเรียน เรียนใหม่ ตามสูตรก็คือเราจะนอนก่อนเจอกัน เออเรามาสอบวิชาสุดท้ายของสัปดาห์นี้กัน สู้ๆโชว์ outfit ไม่ใช่ทรงเอ สวยเลย เรากำลัง struggle กับฟีสอง
กูคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างคือ คือพอเรารู้ นี่ไงแทนสูตรตอบเลยแต่ว่าเป็นแค่แบบการ call vector เฉยหรอ F เท่ากับ Q B
จงหาค่าของ บี เอ็กซ์ ฮะ
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ แต่ Q
อิเล็กตรอนอิเล็กตรอน
อ๋อหนึ่งจุด
ลบลบลบ
มีลบด้วยเหรอ
อิเล็กตรอน
ใช่ ติด เราเราจะไปขึ้นเขียงวิชาสุดท้ายของสัปดาห์นี้ ฉันก็ไม่ได้มีของสัปดาห์นี้ ไม่ใช่ของ midterm นี้แต่เป็นของสัปดาห์นี้แล้วมีอีกตัวหนึ่งกำลังรออยู่เป็นวิชาภาคแต่อีกนานก็เลยก็เลยชิวๆ
เออใช่ยังไม่มีใครอ่านเลย
ใช่ เดอะแบกภาคก็ยังไม่อ่าน
มึงไงเดอะแพ็ก
เบลค่ะไม่ใช่กู
ตอนนั้นกูเห็นอังมันอ่านนะไม่ใช่หรอ ไม่ตอนไหนวะอังมันเริ่มอ่าน
เจอกัน ตอนนี้ก็คือเราสอบเสร็จแล้ววิชาฟิสิกส์สอง แล้วเราจะกลับหอไปกินวันเกิด ไปฉลองวันเกิดเราเนาะกับเพื่อน เพื่อนของเราเอง เดี๋ยวจะสอบ วิชาสุดท้ายอีกประมาณสองอาทิตย์ข้างหน้าค่อนข้างไกล มากๆช่วงนี้ก็คือทำตัวชิลได้ เดี๋ยวว่าไปเจอกัน
นะครับ อืม นะครับแล้วก็ฉากที่เราใช้เป็นอย่างเช่น
สอบวันสุดท้าย
จะเป็น x bar chart นะครับนะครับ x bar r chart x bar s chart นะฮะ
พร้อมสอบไหมพร้อมสอบ ไหม
I M R chart
พร้อมมาก ไม่เคยพร้อมกว่านี้มาก่อน ตอนนี้โคตรพร้อม สอบตอนนี้เลยยังได้
ทีนี้ถ้าเป็น P chart นะมาดูอันแรกก่อน
อยากจบแล้ว
P chart ก็คือใช้ control
เรียนก่อน
defective นะครับข้อมูลที่อ้าว R chart ไป X chart R chart ยังผิดอยู่เลย ไปตัด X chart ในไอ้ใน X chart ออกไป
ควง ควง ตัวตึงภาค ตัวตึงภาค
และและคนนู้นนะ
เขาเรียกกันตัวตึงอุดร
เขาเช็คมึงยังวะ
เฮ้ยเห็นแล้วเขาจำชื่อมึงได้
เขาเช็คกูแล้ว
เขาจำชื่อมึงได้ เขาเลยเช็คแล้วมึงสกลภพสกลอะไรนะสกลภาค
สกลพัฒน์สกลพัฒน์
กูขอโทษ สวัสดีฮาฟู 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 ไม่ไหวแล้วฮาฟู เรากำลังจะสอบในอีกสองชั่วโมงข้างหน้าแต่ยังเรียนอยู่เลย แต่เรายังเรียนอยู่เลย เราเรียนไม่จบเลย สภาพ อยู่ว่ายังไม่เล่าเลยว่าทำไมเราถึงต้องมาสอบกันในวันนี้ ก็คือจริงๆแล้วอะ mid สัปดาห์สอบ midterm มันจบไปประมาณ สองอาทิตย์แหละ อันนี้คืออาทิตย์ที่สองหลังจากสอบ midterm
อืม
แต่เรามาสอบวิชาสุดท้ายภายในวันนี้ เป็นวิชาภาคที่ ยากมาก เขาบอก Open Book ได้ แต่ว่าดูทรงแล้วไม่น่า Open ทัน ก็ตอนนี้เรามีกี่เลคเชอร์วะ มีแปดเลคเชอร์ แล้วก็มี text หนึ่ง text แล้วก็มีโจทย์อีกร้อยแปดพันอย่าง เวลาสอบสามชั่วโมง ตายวะ
วิศวะจุฬานะครับวิศวะจุฬา ไอ้นี่ช่องนี้นี่คือส่วนใหญ่คนดูเป็นใครบ้าง
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เออน่าจะมปลายแล้วมั้งเออ
น้องๆคนไหนอยากเข้านะครับ นี่ดูไว้เป็นประสบการณ์ได้ คุณจะเข้ามาเจอกับอะไรแบบนี้
ใช่
คุณโอเคคุณก็เข้ามาได้นะครับ
ใช่ถามว่าถามว่าพวกพี่โอเคไหม ไม่โอเคมันก็ต้องโอเค
ไม่เอาไม่เอา
ไม่โอเคมันก็ต้องโอเค เพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว ปีสามแล้วมันไม่สามารถไปไหนได้แล้ว
ช่องมึงชื่ออะไรนะเนี่ย
A dot something เอ้ย A N เลย A N C H P blah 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 ซึ่งตอนนี้เรามีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งก่อนสอบ นั่นแหละ อ้อ ตายดีกว่า เราอยู่ในห้องสอบแล้ว แต่อยู่เราอยู่ในห้องสอบแล้ว ไม่พร้อมใดๆทั้งสิ้น ไม่พร้อมใดๆทั้งสิ้น
เขาบอกว่าเปิดโทรศัพท์ได้
จริงเหรอ
เปิดอะไรก็ได้อะ
เปิดเลย
เขาพูดว่าเขาพูดว่าเปิดอะไรก็ได้
เปิดไปก็ไม่เจอ เพราะว่ายากมาก เอามาดูสภาพหลังสอบกันว่าจะเป็นอย่างไร อุ้ยอาจารย์มาแล้ว เราสอบเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วสักที เสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง
โอเค
โอเคอยู่คนเดียว
แบบแบบโอเค เออ
จริงเหรอ
คือคะแนนไฟมันออกในตอนที่แบบสอบเลยเว้ยเออกูจริงกูเปิดเลยคือ เออมืด
และและกูล่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูช่างมันไม่เป็นไร
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนเจอกันเจอกัน vlog หน้าเจอกันคลิปหน้า
เราอยู่ ทุกแบบทุกวิชา
ทุกคลิป
ยังไม่เห็น
ใช่
ไอ้ที่ถ่ายที่ปีสองเลยที่งานถ่าย
ก็รออันนี้นี่ไง
อ๋อรออันนี้อ๋อ
ก็ใครมาสอบวันนี้ล่ะเออ
รอสอบเสร็จ เอ้ยอย่าเพิ่งกลับดิรอเพื่อนของเราเยอะๆแล้ว
ไอ้นี่มันต้องไป
กูจะไปแล้ว
ไปไหน
ไป
มันต้องไป
อีกหกนาทีอีกหกนาที
เที่ยว ไปเที่ยว
เฮ้ย
ไปแล้วบ๊ายบาย
เจอกัน
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย